ตั้งใจทำนะคะลูกๆ อย่าลอกกันนะ โอเคไหม อย่าให้ครูจับได้นะว่าลอกกัน ฮัลโหล สวัสดีค่ะ อ๋อ เรื่องเอกสารใช่ไหมคะ หมดเวลาทำข้อสอบแล้วค่ะเด็กๆ เก็บข้อสอบมาส่งครูได้เลยค่ะ วางไว้เลยจ้ะคำถามวางไว้เลยนะลูก
หนูเห็นเพ็ญพิชากับสาวิตรีส่งโพยข้อสอบให้กันค่ะ แล้วเพ็ญพิชามีคำตอบอยู่ที่ขาตัวเองด้วยค่ะ และส่งโพยให้กันค่ะ
เห็นหนูเห็นจริงๆเหรอลูก
จริงๆค่ะครู
ได้ เดี๋ยวครูจะจัดการให้
ค่ะครู
ครูได้ยินมาว่า พวกเธอสองคนนำโพยเข้าห้องสอบใช่ไหมคะ พวกเธอรู้ใช่ไหม ว่าถ้าพวกเธอโกง ครูจะทำอะไรกับข้อสอบพวกเธอ ครูจะให้โอกาสพวกเธอสารภาพมา แต่ถ้าพวกเธอไม่สารภาพ
หนูหนูขอโทษค่ะครู หนูไม่ตั้งใจจริงๆคือหนูไม่ได้อ่านหนังสือค่ะ
พวกหนูขอโทษค่ะพวกหนูไม่ได้ตั้งใจ หนูไม่ได้อ่านหนังสือค่ะ
หนูขอโทษค่ะครู หนูจะไม่ทำอีกค่ะ
หนูขอโทษค่ะ หนูจะไม่ทำอีกแล้วค่ะ
ก็ยังดีที่พวกเธอสองคนเนี่ยสารภาพมา แต่ครูก็ต้องทำตามหน้าที่นะ เพราะว่าพวกเธอโกงจริงๆ ครูจะกาหัวกระดาษของพวกเธอ และให้พวกเธอไปติดต่อกับครูประจำวิชาเอาเองนะ จำไว้นะลูก อย่าโกงแบบนี้อีกนะ เห็นใจเพื่อนๆ คนที่เขาอ่านหนังสือเข้ามาสอบบ้างไหม
สำหรับตัวหนูเองนะคะ หนูคิดว่า มันไม่แฟร์สำหรับตัวหนูและเพื่อนๆคนอื่นที่เขาอ่านหนังสือมา การอ่านหนังสือเตรียมสอบมาอย่างดี เพื่อจะมาสอบในรายวิชาที่ต้องที่อยากได้คะแนนดีอะค่ะ พอเห็นอย่างนี้แล้วเห็นการที่เพื่อนในห้องทุจริตกัน ก็รู้สึกไม่โอเคค่ะ
ก็หนูคิดว่ามันไม่ใช่เรื่องของหนูนี่ค่ะ เพื่อนเขาจะทำอะไรก็ทำไปค่ะ เพราะว่ายังไงหนูก็ทำของหนูได้ดีอยู่แล้ว